สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเงินจะเข้าบัญชีในวันไหนวันที่เท่าไหร่ไปฟังกันให้ชัดๆกันเลยนะคะค่ะสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยปกติแล้วกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้สูงอายุโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ภายในวันที่สิบของทุกเดือน หากวันที่สิบตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์กรมบัญชีกลางจะโอนก่อนวันหยุดนั้นๆค่ะมาดูเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะซึ่งวันที่สิบตรงกับวันอาทิตย์ค่ะเพราะฉะนั้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้สูงอายุโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ในวันศุกร์ที่แปดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะค่ะก็คงตามขั้นบันไดเหมือนเดิมค่ะตามขั้นบันไดตามช่วงอายุช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อย บาทช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เจ็ดร้อย บาทช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แปดร้อย บาทและอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะกรณีที่ท่านอายุถึงขั้นบันไดไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุ เจ็ดสิบ ปี แปดสิบ ปีหรือ เก้าสิบ ปีขึ้นไปค่ะเมื่อครบ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะจ๊ะเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านก็จะได้รับการปรับเพิ่มขึ้นตามขั้นบันไดค่ะสรุปแล้วก็คือถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะเดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุการปรับก็คือจาก หกร้อย บาทเป็น เจ็ดร้อย บาทค่ะเจ็ดร้อย บาทเป็น แปดร้อย บาทและ แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาทค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามานะคะค่ะสรุปแล้วเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะก็จะเข้าบัญชีของผู้มีสิทธิ์ในวันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา ค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุค่ะไม่ว่าจะเป็นสิทธิสวัสดิการต่างๆของผู้สูงอายุค่ะก็ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ